สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๋าเทพโพสต์ขอบคุณลูกค้ากลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตต่างพากันออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเมื่อป๋าเทพหรือเทพโพงามได้ออกมาพูดถึงคนรุ่นใหม่ที่ออกมาไล่รัฐบาลในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากนั้นก็ทำให้มีกระแสทัวร์ลงป๋าเทพอย่างหนักแต่ในทางกลับกันชาวเน็ตที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ป๋าเทพพูดเข้ามาให้กำลังใจและสั่งซื้อขนมของป๋าเทพกันเพิ่มมากขึ้นทำให้ยอดขายขนมเปี๊ยะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวล่าสุดทางเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจากที่ยอดสั่งซื้อเข้ามาถล่มทลายพร้อมลงแคปชั่นว่าขนมเปี๊ยะขั้นเทพขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจป๋าและอุดหนุนขนมนะครับตอนนี้แอดมินกำลังรีบทยอยตอบกลับข้อความ inbox ตามคิวครับต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยครับหรือสามารถ add ไลน์อีกช่องทางได้ที่เบอร์ 0853954415 ได้เลยครับปร.ได้รับขนมเปี๊ยะทุกท่านแน่นอนครับขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดทุกท่านครับขอบพระคุณครับหลังจากที่ทางเพจได้ออกมาโพสต์ข้อความก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ